เหม็นบุหรี่จัง ใครมาสูบบุหรี่แถวนี้เนี่ย นี่เธอ แถวนี้เขาไม่ให้สูบบุหรี่นะ นี่มันเป็นสถานศึกษา
แล้วทำไมอ่ะ ก็ไม่เห็นมีคนมาห้ามฉันเลย ก็ไม่เห็นมีคนมาว่าฉันเลยนี่
นี่ไงป้าย
แล้วทำไม ฉันก็อยู่คนเดียวไม่เห็นมีใครมาเดือดร้อนด้วยเลย
มีสิ มีโทษทั้งกฎหมายแล้วก็โทษกับผู้อื่นด้วยนะ เจนนี่ลองอธิบายให้เพื่อนฟังหน่อยสิว่าโทษทางกฎหมายอ่ะมีอะไรบ้าง
เขตปลอดบุหรี่ สถานศึกษา สถานราชการ หรือหน่วยงานอื่นของรัฐ ถือเป็นเขตปลอดบุหรี่ มีโทษระวางตามพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์บุหรี่ พ.ศ. 2560 หมวด 7 บทกำหนดโทษ ผู้ใดฝ่าฝืน ปรับตามกฎหมาย 5,000 บาท เธอลองอธิบายโทษของบุหรี่หน่อย
โทษของบุหรี่นะคะ มีทั้งกับตนเองและก็ของผู้อื่นเลยค่ะ โทษต่อตนเองได้แก่เป็นโรคร้ายแรงเช่น มะเร็งหลายชนิด ปอด ปาก คอ ไต ตับ และตับอ่อน แล้วก็เป็นทั้งโรคระบบหัวใจและหลอดเลือด โรคปอดอุดตัน โรคเบาหวาน และการทำลายสุขภาพผิว ผมและเล็บนะคะ ส่วนโทษต่อผู้อื่นได้แก่การได้รับควันบุหรี่มือสอง ซึ่งเสี่ยงต่อโรคเดียวกับผู้สูบเช่นมะเร็งปอดและควันบุหรี่มือสามที่ตกค้างบนเสื้อผ้าและสิ่งของ รวมถึงผลกระทบทางเศรษฐกิจทางสังคม เช่น ภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัว และความเสี่ยงการเกิดเพลิงไหม้ได้ค่ะ อย่างนี้เพื่อนควรลดละเลิกบุหรี่ได้แล้วนะคะ เพื่อสุขภาพของเราและก็ของผู้อื่นค่ะข้าเรากลุ่ม 5 ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ